สวัสดีครับ จากร้าน Super KK Shop นะครับ วันนี้อยู่กับ Nissan March ปี 2014 นะครับ ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ อันนี้ติดตั้ง Android ตรงรุ่นนะครับ ขนาดไซส์จอ 9 นิ้วนะครับ เป็นการติดตั้งต่อ เป็นอะแดปเตอร์ตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ดูรอบๆก่อนนะ สามารถกดไฟฟ้าหมักได้ปกตินะครับ อาจจะดูแอบไปบังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีดูลูกเล่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคแรม2นะครับก็ touch screen ถือว่าลื่นโอเคเลยนะครับ ก็มี YouTube ไม่มีโฆษณาเราเซตให้นะครับ นี่ครับ ดูเต็มจอนะครับ เต็มตานะครับ กดออกนะครับเดี๋ยวลองฟังดู กดออกเพลงไม่ดับนะครับ สามารถไปเข้าแอปอื่นได้นะครับ มี Google Map ให้นะครับ สามารถใช้งานคำสั่งเสียงหรือว่าพิมพ์ search ค้นหาพื้นที่ได้เลยนะครับ มีทีวีออนไลน์ให้นะครับ ตัวนี้เซตให้หมดนะครับ เดี๋ยวลอง play เดี๋ยวลองปิดอันนี้ก่อน นี่ครับ อันนี้มันซ้อนกับเพลงกับ YouTube อยู่เนาะ เราสามารถเปิดแอปซ้อนๆกันได้นะทีวีออนไลน์ครับ
ใหม่รับส่วนลดสูงสุด 4,000 บาทวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่ร้าน
ประมาณนี้ นะครับ ก็มีการปรับ Equalizer ให้นะครับนี่สามารถปรับเสียงได้ตามใจชอบนะครับ คันนี้เซ็ตกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ก็คือกล้องถอยหลัง ใหญ่เต็มตานะครับ ก็สนใจงานติดตั้ง สอบถามได้ที่ร้าน Super KK Shop นะครับ สวัสดีครับ